ขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย กว่าท่านแล้วในเวลานี้นะครับ ให้ เอฟ ซี ชมพระเครื่องสำคัญมากๆขององค์บุรพาจารย์องค์เกจิ ปราชญ์แห่งที่ราบสูงเทพเจ้าแห่งด่านขุนทด และเทพเจ้าแห่งเมืองนครราชสีมาครับ องค์หลวงพ่อคูณปริสุทโธ ซึ่งเป็นพระเครื่องรายการสำคัญมากๆรายการนี้ และจะบอก เอฟ ซี เลยว่านิยมมากๆนะครับและรู้จักกันอย่างกว้างขวางมากๆนะครับ นั่นคือเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธรุ่นที่ระลึกวโรกาสในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงเสด็จพระราชดำเนินบรรจุพระบรมสารีริกธาตุณวัดบ้านไร่ด่านขุนทด นครราชสีมาปี สามแปด ซึ่งเหรียญนี้ ด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อคูณนั่งยองนะครับ มือขวาท่านจับรูปประคำ มือซ้ายจับบุหรี่นะครับ และก็บริกรรมพระคาถา จะด้วยข้อความหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ มีห่วงเปิดด้านบน เป็นเหรียญรูปไข่พิมพ์ทรงสวยงามผ่านประสบการณ์สุดยอดเข้มขลังมากๆนะครับ พลิกไปชมด้านหลังเหรียญนั้นประทับสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุจารึกข้อความที่ระลึกในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับณวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาสุดยอดเข้มขลังมากๆเหรียญนี้ผ่านประสบการณ์ผ่านประสบการณ์แต่มีความเข้มขลังด้วยบารมีองค์บุรพาจารย์หลวงพ่อคูณปริสุทโธมากๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญนิยมสุดยอดมากๆเลยนะครับ